ผีก๊างปอน ตำนานล้านนา สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน เมื่อวันก่อนไอทีก็ได้ไปแอ่วบ้านเปื่อนมา ก็หันเก๊าไม้เก๊าด่างที่เปิ้นปลูกไว้ประดับตกแต่งบ้าน ตามเทรนด์ของวัยรุ่นยุคสมัยใหม่ สักเก๊าก็ราคาเป็นแสนสองแสน สักเก๊าก็ราคาหลักหมื่น เมื่อได้หันเก๊าไม้เหล่านี้แล้ว ไอทีก็กึ๊ดได้ถึงเรื่องตำนานผีล้านนาชนิดหนึ่ง ซึ่งก็เกิดจากเก๊าไม้ชนิดหนึ่งที่ออกอยู่ตามในป่า โดยที่คนเมืองเฮาเชื่อว่าเก๊าไม้ชนิดนี้มีผีสิงสถิตอยู่ เก๊าไม้ที่ว่านี้ก็คือเก๊ากางปอน เป็นเก๊าที่มีลักษณะเป็นไม้เถา มีหัวใหญ่เป็นตะปุ่มตะป่ำ มีใบมนๆสีเขียวออกตังบน พอพอไปแล้วก็จะคล้ายกับสมุนไพรชนิดหนึ่งในสมัยนี้ ที่มีชื่อว่า เป้าเลือดเครือหรือว่านสบู่เลือด ซึ่งในสมัยก่อนคนเมืองเฮาก็เชื่อกันว่า ในหัวของก๊างปอนนี้มีผีอาศัยอยู่ เมื่อเก๊านั้นแก่จนมียางสีเลือดไหลย้อยออกมา ผีก๊างปอนก็จะออกมาจากหัวของเก๊าที่ฝังอยู่ในดินว่าอั้น เล่าถึงผีก๊างปอนนี้ ว่าไปแล้วก็เป็นผีดีนักกว่าผีฮ้าย เพราะว่าเป็นผีที่บ่สวก บ่เยียะอะหยังหื้อไผ บ่ได้ดุร้ายกระหายเลือด ซ้ำแล้วยังช่วยปกปักรักษาบ้านให้คนที่ได้ปลูกไว้ คนเฒ่าก็เล่าต่อๆกันมาว่า หากไผที่อยากให้ผีก๊างปอนสวก ต้องเลี้ยงตั๋วเก๊ากางปอนด้วยไข่ ตอกไว้ใต้ดินที่หัวมันฝังอยู่ หื้อฮากของมันได้ดูดซับเข้าไป หากตั๋วเก๊ากางปอนได้กินไข่นัก ตั๋วผีก็จะสวกยิ่งนัก แต่หากได้กินไข่น้อยก็จะสวกน้อย แต่ถ้าอยากให้ตั๋วผีนั้นสวกที่สุด ให้เลี้ยงตั๋วเก๊าด้วยเลือดไก่สด เก๊ากางปอนที่ผีได้กินเลือดไก่ ผีนั้นก็จะมีฤทธิ์มากมายมหาศาล ผีก๊างปอนนี้เป็นผีที่เจ้าบ้านมักปลูกไว้ให้พอกอยบ้านเฮือน ตลอดจนสัตว์เลี้ยงตั้งหลาย เล่ากันมาว่าบ้านใดที่มีเก๊ากางปอนแล้วเลี้ยงดี บ่ฮื้อได้อดอยาก ยามที่มีโจรขโมยย่ำเข้ามาในเขตบ้าน ผีก๊างปอนจะแปลงกายเป็นคนเฒ่าแม่หญิง นุ่งซิ่นดำ ใส่เสื้อม่อฮ่อม ปุ้งออกมาจากหัวเก๊ากางปอน จากนั้นมันก็จะแต่งลกหญ้า กวาดบ้านเผี้ยวเฮือนอยู่บริเวณหั้น หัวขโมยหมู่นั้นก็จะหันว่ามีคนอยู่ บ่กล้าเข้าบ้านมา แต่ก็ยังเล่าแหมว่า บางเก๊าก็จะแป๋งเป๋นหมาดำ แมวดำ ไก่ดำ เมื่อขโมยขโจรลักย่ำเข้าในฮั้วในเฮือนเมื่อใด บ้านไหนตี้ได้เลี้ยงด้วยใคร ผีก๊างปอนก็จะซวกไปต๋ามฮูปตี้ได้แป๋งไว้ เจ้น ถ้าเป๋นคนเฒ่ามันก็จะเอาไม้ไล่บุบ ถ้าเป๋นหมาดำมันก็จะไล่ขบ ถ้าเป๋นแมวดำมันก็จะไล่วัก ถ้าเป๋นไก่ดำก็จะไล่ดีดแก่นต๋า เป๋นตี้หวาดกั๋วของหมู่ขี้ลักในสมัยหั้นยิ่งนัก นอกจากนี้แล้วก็ยังเกยมีอุ๊ยป้อจายคนนึ่ง แกก็ได้เล่าเรื่องผีก๊างปอนตี้แกเกยได้ปะสมัยเป๋นละอ่อนน้อย ว่า
สมัยอุ้ยคิงเป็นละอ่อนได้ปากันไปแอ่วเล่นกับเปื้อนตีใต้หมู่บ้าน ระหว่างกำลังจะปิ๊กเฮือนก็ได้ปะสวนบะโกยตีหนึ่ง หมู่เขาตั้งหลายก็ปากันจุกพอบะโกยที่สวนหั้น น้อยใหญ่บ่เล็กบ่เล่น พอแล้วน่ากินยิ่งนัก สมัยอุ้ยคิงเป็นละอ่อนก็ยังหายเนาะ ประกอบกับหมู่หลาย ก็ได้ปากันลักวิดขึ้นหัว ขี่คอกันเอา กะว่าจะลักเด็ดเอาบะก้อยปิกบ้าน เมื่อกำลังจะเด็ดบะก้อยที่เก้าหั้น เขาก็หันคนเฒ่าแม่ยิงคนหนึ่ง ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำแหวะ นุ่งชิ้นสีดำ ใส่เสื้อหมอห้อม เปียบหินขว้างใส่ พอปิกมาแผวบ้านแล้ว นั่นนะ คนเฒ่าก็ว่าแม่นมันละ นั่นน่ะ ผีก้างปอน
นี่ก็คือเรื่องราวของผีก๊างปอน ผีตี้อยู่ในเก๊าก๊างปอน เก๊าไม้ตี้มีอยู่ในป่าล้านนาบ้านเฮา ตี้บ่ได้ปลูกไว้เพื่อความสวยงามเต้าอั้น ในสมัยบ่าเดี่ยวต้นก๊างปอนก็บ่เป๋นตี้นิยมปลูกแล้ว และก็เริ่มสูญหายไป เพราะความเจริญของบ้านเมืองตี้พัฒนาขึ้นในกู้กู้วัน เล่ากั๋นมาว่าอั้น